ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 199 ตอน หลวงปู่สวงเทพผู้ไม่ธรรมดา หลวงปู่สวงพระอภิญญา ผู้ที่มีวัดปฏิบัติที่ไม่เหมือนใคร จึงเป็นเหตุให้ผู้คนที่เพิ่งพบเห็นหลวงปู่สวงในครั้งแรก ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่ท่านเป็นคนดีหรือคนบ้า เป็นพระ หรือว่าเป็นฤาษี จนบางคนถึงกับเอ่ยขึ้นมาว่า พระแบบนี้ไม่นับถือหรอก แต่ในที่สุดคนเหล่านั้นก็ต้องกลับมาศรัทธาหลวงปู่ และศรัทธาอย่างไร้ข้อแม้ ศรัทธาหมดทั้งหัวใจ แถวบ้านโคกสมองอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ได้ชื่อว่ามีความเก่งกล้าทางอาคมและไสยศาสตร์ และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้าน ที่มักจะไปขอความช่วยเหลือเวลาที่เดือดร้อน ใครๆก็เรียกท่านว่าอาจารย์ลิ ท่านเป็นอีกผู้หนึ่งที่เคยติดตามหลวงปู่สวงอยู่เป็นเวลานาน เคยติดตามหลวงปู่ไปในป่าแถบกัมพูชา พนมกุเลน ไปจนถึงภูตะแบง อาจารย์ลิได้เล่าว่า ท่านได้พบกับหลวงปู่สวงจากการแนะนำของอาจารย์แม่น ซึ่งเป็นอาจารย์ทางไสยศาสตร์ของเขมร ที่มาเล่าให้อาจารย์ลิฟังว่า มีหลวงปู่ท่านหนึ่งเป็นคนเขมร ชื่อว่าหลวงปู่สวง ท่านเป็นผู้วิเศษ ที่ทั้งคนเขมรและคนไทย ให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธากันมาก อีกทั้งเป็นพระแปลก แตกต่างจากพระภิกษุทั่วไป อาจารย์ลิเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็เกิดความรู้สึกอยากเจอขึ้นมาในทันที จึงได้ออกติดตามหาหลวงปู่หลายที่ด้วยกัน จนได้มาเจอกับหลวงปู่ที่บ้านโคกแก้ว แถวแถวบักกะเหนียว ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เห็นหลวงปู่สวง อาจารย์ลิก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาในทันที ทั้งที่ยังไม่ได้พูดคุยกับหลวงปู่สวงเลย อาจารย์ลิก้มลงกราบหลวงปู่ได้อย่างสนิทใจ จากนั้น อาจารย์ลิขอติดตามหลวงปู่นับตั้งแต่นั้นมา พอติดตามหลวงปู่ได้พักหนึ่ง หลวงปู่สวงได้บอกให้อาจารย์ลิบวชซะ นับว่าเป็นบุญวาสนาสูงสุด ที่สุดของอาจารย์ลิ ที่การบวชในครั้งนี้ หลวงปู่สวงท่านบวชให้ด้วยตัวของท่านเอง ซึ่งปกติแล้วหลวงปู่สวงจะไม่บวชให้ใคร แต่ครั้งนี้ หลวงปู่เอ่ยปากให้บวช และท่านก็จัดการเรื่องการบวชให้เอง นั่นแสดงว่าหลวงปู่อาจจะมองเห็นอะไรบางอย่าง หลวงปู่ถึงกับต้องเอ่ยปาก จากนั้นเมื่อบวชแล้ว หลวงปู่สวงได้พาไปเดินธุดงค์ในป่า ข้ามไปถึงประเทศกัมพูชา และหลวงปู่ยังบอกให้อาจารย์ลินั่งสมาธิ และฝึกภาวนา และฝึกสวดมนต์เป็นภาษาบาลี ขณะที่เดินธุดงค์ในป่านั้น หลวงปู่สั่งห้ามหยิบโน่นหยิบนี่โดยพลการ และหลวงปู่ก็บอกว่า จำไว้นะ ของทุกอย่างตามป่าตามภูเขา ห้ามหยิบเด็ดขาด อาจารย์ลีติดตามหลวงปู่สวงอยู่7 ปี ช่วงระยะเวลา7 ปีนั้น หลวงปู่ได้สอนการฝึกนั่งสมาธิ สอนเรื่องการดูต้นไม้ว่าต้นไหนเป็นยาที่จะสามารถนำไปช่วยรักษาคนได้ แล้วก็วิชาอาคมบ้างเล็กน้อย ช่วงที่ติดตามหลวงปู่อยู่นั้น ก็ได้เห็นอภินิหารของหลวงปู่ที่พบเจอหลายอย่างด้วยกัน แต่ที่ประทับใจ และอัศจรรย์ใจที่สุดก็มี การไปเดี๋ยวนี้กลับเดี๋ยวนี้ พูดง่ายๆก็คือ การหายตัวไปมาของหลวงปู่ บางทีเวลาไปไหน หลวงปู่ก็จะบอกว่าให้ไปก่อนเดี๋ยวตามไป ปรากฏว่าเราพอไปถึง หลวงปู่ได้นั่งรออยู่ก่อนแล้ว สร้างความแปลกใจให้กับอาจารย์ลิมาก สงสัยว่าหลวงปู่มาตอนไหน ทำไมถึงมาถึงก่อนได้ และที่เด็ดอีกอย่างก็คือ หลวงปู่สามารถเดินบนผิวน้ำไปแบบตัวปลิวเลย ที่สร้างความแปลกใจก็คือ จีวรของหลวงปู่ไม่เปียกเลยแม้แต่เพียงนิดเดียว หลวงปู่ทำได้อย่างไร อาจารย์ลี่ยังบอกว่านี่ถ้าไม่เห็นกับตาตัวเองก็จะไม่มีทางเชื่อว่ามันเป็นไปได้ หลวงปู่สวดมนต์ได้หลายภาษา อาจารย์ลีบอกว่า เคยได้ยินหลวงปู่สวดมนต์ทั้งภาษาบาลี ภาษาเขมร บางครั้งภาษาลาวก็ยังเคยได้ยินเลย แต่ถ้าสวดแบบลาว หลวงปู่จะสวดไปด้วยแล้วก็รำไปด้วย แบบลาวแม่น้ำโขง ลาวเวียงจันทน์เลย โดยเฉพาะการแหล่ หลวงปู่แหล่ได้ไพเราะมาก หลวงปู่มักจะมีอารมณ์ขัน บางครั้งหลวงปู่กำลังห่มเหลือง แล้วหลวงปู่อยากจะกินข้าว ก็จะเปลี่ยนเป็นห่มขาว แล้วบอกว่า สึกก่อนเด้อ ตอนจะห่มเหลืองก็บอกว่าจะบวช ปกติหลวงปู่ไม่ค่อยป่วย อาจจะมีบางครั้งที่ป่วยเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่เคยเห็นว่าหลวงปู่จะไปหาหมอหรือว่ากินยานะ เห็นแต่เพียงกินดิน อาจารย์ลี่บอกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากินทำไม หรืออาจจะเป็นยาของหลวงปู่ก็ได้ เวลาที่มีคนป่วยมาขอให้หลวงปู่ช่วยรักษาโรค หากวันไหนที่หลวงปู่ห่มขาว ท่านจะรักษาให้ แต่หากวันไหนที่หลวงปู่ห่มเหลือง ท่านก็จะแค่รดน้ำมนต์ให้เท่านั้น ท่านสำเร็จอรหันต์แล้ว หลวงปู่สวงท่านไม่ธรรมดา ถ้าเป็นคนสมัยก่อนจะเรียกว่าท่านมีร่างที่อมตะ และร่างก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มีหลายคนที่บอกว่า เมื่อกี้เห็นนั่งอยู่ตรงนี้ แป๊บเดียวเปลี่ยนเป็นร่างอื่นแล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่ง รถที่หลวงปู่นั่งไปเกิดอุบัติเหตุคว่ำระหว่างทาง แต่หลวงปู่ไม่เป็นอะไร ลูกศิษย์ที่อยู่ในรถก็ปลอดภัย ไม่เป็นอะไรเลย แต่ที่แปลกก็คือตอนที่รถคว่ำ หลวงปู่หายไปจากในรถ มาพบอีกทีก็เห็นหลวงปู่ออกไปนั่งรออยู่ข้างนอกแล้ว หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง ที่มีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ยึดติด แต่เรื่องราวอภินิหารที่แต่ละคนได้พบเจอนั้น ไม่ธรรมดาเลย ก่อนจากกัน อย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิกิเป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ